ใช่หนูเติมร้อยหนึ่ง
เนี่ยน้ำล้วนๆนะเนี่ย
เออดูดิดูสีมันดิ
เนี่ยน้ำล้วนนะเนี่ย
ทำไมเนี่ยหนูถ่ายอยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่เหมือนน้ำมันเลย
เออ บินหนูทิ้งไว้หน้าปั๊มนั่นแหละ
น้ำมันมาเหรอ
ใช่หนูเติมร้อยหนึ่ง
เนี่ยน้ำล้วนๆนะเนี่ย
เออดูดิดูสีมันดิ
เนี่ยน้ำล้วนนะเนี่ย
ทำไมเนี่ยหนูถ่ายอยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่เหมือนน้ำมันเลย
เออ บินหนูทิ้งไว้หน้าปั๊มนั่นแหละ